ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนาตาลสายเลาะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับ <laughs>
ทำไมไปลง
วันนี้ก็มาหาทีมงาน เกี่ยวเขา เป็นเป็นเกี่ยวเขาครับ เป็นใส่รถเกี่ยว กำลัง
มันหดเองเหรอเนี่ย
ทีมงานกำลังสีเทเข่าตากครับพี่น้อง
ลาแล้วแล้วเด้อนี่เอา
น้องชายน้องสาวทีมงาน
ลาไปได้นี่ เอาตัวเดียวนี่
กับแก้ม โอ้ยนึกว่าให้กูมาเกี่ยวให้เลย
โอ้กำลังสะ
เฮ้ยกูเคยมาเกี่ยว
เก็บเฟื่องออก
เว้ยนี่
หลายผู้
ก็ที่ต่อยมาโอ้
เกี่ยวใส่ เออา
เอาเย็บตะแกรง
เอาไปหัวบ่
อ้าวมีตักแตนพร้อมเลย โอ้ เอาเก็บตักแตนน้ำมัน
ตอนนี้มันอยากซุกทันกัน
<laughs> ตักแตนอยู่ในเขาดิ อ้าวแปลกเว้ย ได้มาถึงตักแตนเอาเดี๋ยวขัวใส่กันเอา
ตัวนี้เฮาบ่ต้องเอาเฮ็ดกับปูนะเอาตรงตึก จอดก็
เกี่ยวใส่
พันน้ำมันแม็กกัน แต่ละแต่ละสอบมันอ้ามกับบ่ขึ้น
โมเฮียบ่ในไหน่านี่นี่ตักแตนนี่
บ่ต้องว่าถึงไงนะ
โอ้
มันบ่ดูดเนาะรถกัน
มันเหี่ยเหี่ยเป็นห่วง
เงียเป็นห่วงบ่ได้เงียไปว่า
มันขาดแต่มันจังหวะมันมาสุดกล้องมันบ่ยุก
อืม
เขาเหี่ยวออก
เจียมงานไอ้หนุ่มชุมชนเฮา
หัวยังหลายคือดาวหัว
เที่เขาเกี่ยวใส่ แผนกเท่
นี่ลายหนึ่งลาย
เก็บตะกแตนไปนำ
คือครบตัว
ของ
โอ้ยตัวใหญ่เลยมันเลยพวก
เกี่ยวเขาพร้อมใส่ตะกแตนมานำพร้อม
ได้หอกบหมดแล้ว
ไปหอดกบ โอ้ ทีมงานเฮา เกี่ยวใส่เป็นฝ่ายเท่ โอ้บักหลายสอบมึงตัวนี้
โอ้โห
เขางามเติบตัวนี้
ตั้งสมัยเนาะมือเนาะ
อืม
โหลดเขา
เอาตีนเกียร์ครับพี่น้อง
เอออาจารย์เท่าไหร่
เจ้าก็ยางลงเบิ่ง
บ่ได้ประมาทเขาเด้
มันเป็นประมาณเขาเลย
เออ
ขามันบ่ยกข้อมันยกข้อเกิน
จะเอาขาดขวด
มันเลยบ่ปั่นเขา
เนี่ยปฏิขาดเนาะ
เออ
เฮ็ดได้ซ้ำนี่ละ
เทหลายๆซะก่อน
นี่อะไรเลยแล้วเกิดมา
ตั๊กแตนนำครับพี่น้องเอ้ย
ก็ได้หัวว่าเนาะตักแต่
ใช่ โอ้ยตั๊กแตน <laughs> แต่ตั๊กแตนมานำตัวนี้
นั่นจอดน้ำมึงอ่ะมันมันพันเดียวกันกับกูน่ะ
เออมันแก้วมันตาเนี่ย
แป้งมันเอาไปหมุนเอาไปหมุนโอ้โห
ว่ามิดมิดมันหูเลย
อะไรก็บ่ปวด อะไรก็
มิดมิดมันมิดมัน เวลาเวลาไปสีน่ะว่าโอ้ย
อืม
วันนี้ว่านี่จนว่าโอ้ยยังน้อแล้ววะ
คุณ คุณหน้าเฮา ดาราของเฮาครับแบ็ค
บ้าวังเลยไปให้พันเลย
โอ้ตั๊กแตนครับ
เอาวัดนาหานเจ้าปีนได้ดิ
อันดารา เอฟ ซี ของเฮาพี่น้องเอ้ยดารา
คุณยอมเลย
แม่ค้า
ยอมมันเลยว่ามันกินแบกกระสอบยายเลย
จับรถไถสิบจริง <laughs> นี่แล้ว บ่ธรรมดาได้เฮานี่
โอ้
หนูบิม พูด แข็งแรง
ยัง
จับสิบกับซ้ำกระสอบนี่ เบิ่งเด้อครับแข็งแรงแรง พูดพูด
ปวดไปล่ะเนาะ
พูด อาโถ หนูบิมเฮานี่
เพื่อนเบื่อปลาย
บ่ธรรมดา เก็บตะกแตนไปนำนี่ตะกแตนก็เต้นดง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 อยู่นี่ นี่นี่
โอ้
เราเราไปยัง
น้ำ
เราบ่คน
โอ้โอ้ตะกแตนบักลายเว้ย
มันก็บ่ถือลูกหลานเราดอก
โอ้ได้ทั้งเขาได้ทั้งกระตักกระแตนครับนี่ผลพลอยได้พี่น้อง เอฟ ซี มันเก็บตะกแตนมาท่านเท่หลายเท่ไว้หลาย
มันตายอย่างนี้ก่อนเหรอ
พูด หนูบิมเฮา
เดี๋ยวก็ใส่น้ำเก็บเลย
จับสิทธิ์
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
จะถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิป จับสิทธิ์จับสิทธิ์ โอ้ แน่นอนอีหลีทีมงานตะกแตนโอ้ยตะกแตนหลายเถอะวะ
เออ
กูยังมาเขาอยู่สี่ไรสี่ไรหัวกู
เก็บทำเก็บ
โ
ยังหน่อย
มาแล้วเดียวสี่ไร
อ้โหแดง
ได้ทั้งเขาได้ทั้งตะกแตนพี่น้องเอ้ย
เรือกูระเบิดอ่ะ
สี่ไรหัว
ทั้งรูมันสาม มันมุนทน
นี่
มันกว้าง
แต่ตัวใหญ่ล่ะ
ทีนี้รายงานหนึ่งบ่
ให้เดียวกันไล่ไป
โอ้
ได้ร้องอ่ะ
ได้ทั้งเขา
ให้กัน
มันดูดตะกแตนมานำครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ผลพลอยได้ครัวใส่กันมาเนี่ย บ้า คัก
เดี๋ยว
ไอ้จอดไปใส่ไอ้จอด
บ่พูดครับ เรื่องเรา
โอ้ย
ทีมงานแบกเขา
เวลาเห็นแนวนี้จอดก็บ่เห็นยากเทื่อ
ต้องการมาเลยอ่ะกี่เราอ่ะ
กำลังที่ตัดไปหอนใส่
ยัง
ตัววิมแข็งแรงครับพี่น้องเอ้ย จับสิบจับสิบ
ต้องต่อเพื่อนไปกันหน่อย
ทีมงานของเรา
ยายว่ามันน่ามันหด
ทีมงานไอ้หนุ่มชุมชน เกี่ยวข้าวได้ตะกแตนมานำ
ทีมงานก็กินเกียง
ทีมงานสอนกินเกี่ยงบ่ตั้งชื่อหรอบ่เดิน
กินเบิดทุกอย่าง
<laughs> คนนุ่มบิม
หมูอาทิตย์ละสามตัว
ไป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  หลอดบ่ แค่หลอดบ่ลุง
เรียบร้อยยัง สื่อมานางเบิ่ง
เลี้ยง
ไอ้หนุ่มเพียวชัย
ไอ้ข้างหน้า
โอ้ตะกแตน
บุร้อยสอบนะพันเดียวก็เป็นประมาณสองสอบ
เก็บ
เที่ยวมาก
เก็บตะกแตนหั่นบ่ล่ะ
ไปนะ โดนท่านโด
แมงมันครับแมงมัน
แมงมัน
รู้จักไหมแมงมัน ภาษาอีสานเขาเรียกแมงมัน
ลุยกับห้างซอยนี้
ใส่รถเกี่ยวครับก็เอาขึ้นมาตาก แต่มันดูดตะกแตนมานำครับกับ
โอ้ยมาแม่
เฟื่อง
คนละสอบจะรู้เอง
ทีมงานไอ้หนุ่มชุมชนเฮา
มาแม่
เรามาหามเนาะ
บ้านบ้านบ้าร้อยปั่นกันนะฮะ
วัด วัด มาเนี่ย ที่ตัวหลอดนะ ที่ตัวหนึ่ง
ตะกแตน
อ๋อ
ว้าย เอา ใกล้ใกล้สิปิดคลิปละใกล้สิปิดคลิปแล้วละ <laughs> ทีมงาน
โอ้ ไม่ได้แล้วนี่ ไม่ไม่ได้ผู้ชายผู้หญิงผู้เดียวนี่แบบเขา
อัด ถ่ายคลิปกับ ถ่ายคลิปกับทีมงานไอ้หนุ่มชุมชนเฮา ลาไปก่อนครับพี่น้อง ลาไปกับทีมงานแบกเข่าประเทศ คลิปหน้าจังเจอกันไหมครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจนำเด้อเพื่อได้ผลิตคลิปต่อๆไปครับ
บาย
สวัสดีครับ